กัน
นี่เอามาเลย
อันนี้จะเป็นข้างหน้านะใครอยู่ข้างหน้าคือต้องสวยนะ
เอาทำไมทั้งหลังก็น้อยได้
อันนี้หันหน้าเดี๋ยวหันหน้ามา โอ้โหนะน้องฟางเนี่ยนะกลายเป็นนางรำรุ่นหลานเลยนะฮะน้องฟางนะฮะ นะเดี๋ยวจะมาบวกอายุนางรำนะฮะ นะบวกอายุนางรำก่อนนะฮะ นะพี่จันหอมห้าสิบเจ็ดนะครับผม นะฮะพี่หนูนานะห้าสิบสี่นะฮะ แม่ดาก็ห้าสิบสามนะผม นะยาชิห้าสิบสามเอ้ยห้าสิบสี่เนาะนะครับ นะยายสมรหกสิบหกนะฮะ ป้าคำใสหกสิบแปดนะครับผม นะป้าเทบ้านนะห้าสิบหกนะฮะ ยาหนิงห้าสิบสี่นะฮะ สี่หกสองนะฮะบวกน้องฟางสิบสิบสี่นะฮะ น้องฟางเนี่ยน้อยสุดนะฮะ อายุนางรำสี่เจ็ดหกนะครับผมนะฮะ สิริอายุรวมนะฮะ สี่เจ็ดหกนะฮะ
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกเนืองดอมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา
เกือบห้าร้อยปีนะครับ นะถ้าไม่มีการเปลี่ยนตัวเป็นน้องฟางนะฮะรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งจะเป็นใครจำไม่ได้นะครับ
ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มานำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
นะไม่ว่างนะฮะ ก็น่าจะห้าร้อยปีพอดีแม่เสียดายนะฮะ
มาโคกองดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้า เอ่ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา
เรียกได้ว่านี่คือการรวมตัวของนางรำนะฮะ ที่ อายุรวมกันแล้วมากที่สุดในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้านับแค่เก้าคนนะครับผม
โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเงานอนยังใบสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจังไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร
น้องมุกมาซ้อมรำด้วยนะฮะอยู่ที่เต็นท์นะฮะ
อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
คณะเจ้าภาพก็ยืนชมการรำด้วยนะฮะ
โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ